ไอ้ตี้มึงตายแน่ว่าไงเพื่อน อ้าวว่าไงผมตายทำไมเสียงนายแปลกๆนะฉันก็ไม่รู้สิ แต่ ฉันจะทำอะไรนายทำไมเหรอฆ่านายเอ้ยเอ้ยเอ้ยพูดจริงนะ ฉัน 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 ฉันจะ ฮึมนายไม่ต้องมาเทินไป และนายก็ตกเป็นภาวะของฉันแล้ว นายบีบคอฉัน นายกระทืบฉัน จนฉันจนมึง มาโดนบีบคอ สักเร็วๆนะ <laughs> อ่ะ ก็ได้เว้ย เออกูจริงใช่ไหม อ่ะ ขอโทษแล้วกัน ทำเป็นไม่รู้นะ คืนดีกัน เออ ทำเป็นไม่มีอะไรนะ ฉันขอโทษที่รัดคอนาย ฉันขอโทษที่บอกคอนาย คือดีกันตลอดไป